สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ให้รู้จักกับอินดี้ที่เราใช้ในการเทรดกัน ซึ่งเป็นอินดี้ตัวใหม่ ของทางสถาบัน Wella Trader นะครับ ก็มารู้จักหน้าตาก่อนครับ หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ หน้าตานี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่กรอบด้านล่างตรงนี้นะครับ อยู่ในส่วนกรอบด้านล่างตรงนี้ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของกราฟ ซึ่ง Angel indy นะครับ ซึ่งเป็น Indy ตัวใหม่ สามารถทำให้ท่านเนี่ยหาจุดเข้าจุดออกได้แม่นยำแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น สามารถทำกำไรให้กับนักเทรดได้ชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันครับวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้เราอยู่ในที่ time frame 1 นาทีนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็เวลา เที่ยงคืน 51 นาทีก็ลักษณะของกราฟในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟที่วิ่งเอื่อยๆละหมดแรงละนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ดูรูปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ backtest กลับไปนะครับ ให้ทุกท่านดูวิธีการ ทำกำไรนะครับ จาก Angel indy นี่ผม backtest กลับไปนะครับ ใน Time Frame 1 นาทีนะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำกำไรได้ เป็นกอบเป็นกำได้อย่างเช่นนะครับ นี่ให้ท่านสังเกตดูนะครับ อินดี้นางฟ้าหรือ Angel indy เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะของเส้นนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันนะครับ มีเส้นบนนะครับ สีเขียวและเส้นตรงกลางสีขาว แล้วก็เส้นข้างล่างเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ เป็นเส้นประ แล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็นเส้นส่งสัญญาณนะครับ ในการเทรด เมื่อเส้นนะครับทะลุออกมาจากกรอบ 3 เส้นนี้นะครับ ให้ท่านสังเกต 3 เส้นนี้นะครับ เมื่อเส้นส่งสัญญาณนะครับ ทะลุออกมาจากกรอบ ส่วนที่ทะลุก็จะกลายเป็นสีทึบแบบนี้ครับ ถ้าเกิดทะลุด้านล่างตรงนี้ ให้ท่านพิจารณาออกคำสั่ง sell นะครับ ออกคำสั่ง sell แต่ถ้าเกิดทะลุออกมาอยู่ข้างบนนะครับ เส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีทึบแบบนี้ ก็ให้ท่านมองขา buy นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันครับ ส่วนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ส่วนตรงนี้ที่ทะลุออกมาจาก 3 เส้นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น 3 เส้นที่บีบกัน ขนาดเล็กแค่นี้นะครับ แล้วก็มันทะลุออกมาแบบนี้แล้วก็กลายเป็นสีทึบแบบนี้ครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันครับ สีทึบแบบนี้เริ่มออกมาจากสีทึบแบบนี้ครับ ให้ท่านมองอะไรครับมอง sell นะครับเริ่มออกมานิดหน่อยอย่างนี้นะครับท่านลองดูครับตรงที่กราฟตรงนี้นะครับถ้าท่านเริ่มออก ออเดอร์ตรงนี้เลยนะครับ จากเส้นทึบเริ่มตรงนี้ ให้รอดูจนกระทั่งเส้นทึบมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับถ้าเกิดว่าออกนิดหน่อยหรือทึบนิดหน่อยไม่มั่นใจก็รอไปอีกนิดนึงอ่ะสมมุติว่าผมรอไปจนกระทั่งมีแท่งแดงออกมาแท่งนี้นะครับแท่งแดงมาแท่งนี้ ทีนี้ท่านลองดูครับว่าแท่งแดงมาแท่งนี้ จนกระทั่งมาถึงสุดนะครับตรงสุดปลายทาง จนถึงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นแอ่งกระทะนะครับถ้าด้านล่างเนี่ยเราเรียกว่าแอ่งกระทะ ตรงนี้นะครับสุดปลายทางตรงนี้ถ้าเกิดทำกำไรนะครับ สุดปลายทางตรงนี้แล้วท่าน ปิดออเดอร์โดยท่านสังเกตดูวิธีการปิดออเดอร์หลังจากที่ออกออเดอร์แล้วสังเกตดูครับถ้าออเดอร์ sell ให้ท่านลองดูครับ ถ้าเกิดมีแท่งเขียวออกมาแบบนี้นะครับ ท่านก็ปิดตรงที่แท่งเขียวเลยนะครับท่านก็จะมีออเดอร์ได้ออเดอร์อยู่ที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ทั้งหมดเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จากตรงนี้ที่ท่านออกออเดอร์ครับ นี่ท่านลองดูตัวเลขครับ 1,700 จุดด้วยกันนะครับ ออกแค่เพียงออเดอร์ขั้นต่ำ 0.01 ก็ได้เท่าไหร่นะครับ17 เหรียญละ ถ้าเกิดออกออเดอร์ 0.1 นะครับขึ้นอยู่กับพอร์ตของท่านนะครับ ที่ท่านมีพอร์ตเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดออก 0.1 ก็ได้ทั้งหมด 170 เหรียญนะครับ ตรงนี้ 1,700 จุดด้วยกัน เห็นไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านรอจนกระทั่งว่าเส้นสัญญาณนะครับ กลับมาตัดเข้าไปในกรอบ 3 เส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูครับ ถ้าเกิดท่านรอนะครับ รอ แล้วทีนี้สมมุติมันตัดกันแบบนี้ ยังไงยังไงท่านก็ต้องปิดออเดอร์แล้วนะครับ ท่านก็ยังได้ 1,500 จุดด้วยกัน เห็นไหมครับ นี่คือสัญญาณ สวยๆแบบนี้กับอินดี้นางฟ้าของเราหรือ Angel indy นะครับ เห็นไหมครับอ่ะทีนี้เราก็ไปดูขา buy กันบ้าง ขา buy ตรงนี้ออกนิดนึงเห็นไหมครับ นี่มีภูเขายอดภูเขา ขา sell เราเรียกว่าอะไรครับ แอ่งกระทะแบบนี้ ถ้าขา buy เราเรียกว่ายอดภูเขาตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาที่สวยๆกันที่เห็นกันแบบชัดๆ โอเค ตรงนี้ นะครับ ท่านลองดูครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อ ท่านเห็น เริ่มมีเส้นทึบที่เป็น ตีนภูเขาแบบนี้นะครับโอเค และก็นะครับ มีแท่ง เทียนนะครับที่เป็นขาบายแบบนี้นะครับขาบายแบบนี้แท่งสีเขียว ท่านก็เริ่มออกออเดอร์ตรงแท่งนี้เลยก็ได้นะครับ แท่งนี้อาจจะไม่มั่นใจนะครับพอมาแท่งนี้เห็นไหมครับท่านลองดูครับว่ามันเริ่มหนาขึ้นมานิดหนึ่งโอเคท่านเริ่มออกแท่งนี้นะ ออกออเดอร์แท่งนี้ทีนี้ท่านไปปิดออเดอร์ตรงไหนครับท่านลองดูครับก็ถือไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงแท่งนี้ครับแท่งเขียวแท่งนี้เมื่อหมดแท่งแล้วก็มีแท่งแดงตรงนี้ขึ้นมา ท่านก็เริ่มปิดออเดอร์ตรงนี้ได้เลยครับ ออเดอร์นี้ที่ท่านถือมานะครับ เนื่องจากว่าเป็น time frame 1 นาที ก็ได้แค่เพียง 94 point หรือ 94 จุดนั่นเองนะครับอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึง นะครับเห็นไหมครับยังไงก็ได้กำไรนะครับยังไงก็ได้กำไร โอเคทีนี้ไปดูต่อครับเดี๋ยวหาจุดสวยๆหาภูเขาสวยๆ อันนี้ลองดูครับ นี่นะครับ เมื่อท่านเห็นนะครับตรงนี้ครับเริ่มก่อตัวเป็นภูเขาตรงนี้ครับ ท่านก็เริ่มออกออเดอร์ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับออกออเดอร์ตรงนี้ได้เลย เพราะว่ามันเริ่มเป็นยอดเป็นตีนภูเขาละตรงนี้นะครับ จากเส้น3เส้นนี้นะครับเป็นตีนภูเขา ทีนี้ ปิดออเดอร์ตรงไหนครับท่านก็ถือไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันยังเป็น ภูเขาอยู่ในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับยังเป็นภูเขาอยู่ ทีนี้ครับถือออเดอร์ไปเรื่อยๆถือออเดอร์ไปเรื่อยๆเมื่อเจอแท่งแดงแท่งนี้ครับเห็นไหมครับ ยอดภูเขาเริ่มหนาทึบขึ้นมาแล้วก็เจอแท่งแดงตรงนี้ยอดภูเขาเริ่มโน้มโอเคท่านอาจจะปิดออเดอร์ตรงนี้เลยก็ได้ ได้เท่าไหร่ครับ400จุดพอดีเลยนะครับ400จุดพอดีเลย 0.01 ก็ได้4เหรียญด้วยกันนะครับเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างในการใช้ Angel indy ในการทำกำไรกับตลาดทองคำนะครับ โอเคทีนี้เราลองไปดูครับในส่วนของ Time Frame อื่นๆกันบ้างลองดู Time Frame 5 นาทีนะครับ Time Frame 5 นาทีนะครับก็เมื่อสักครู่นี้เองนะครับอันนี้ก็เป็นราคาปัจจุบันที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็เวลา อยู่ที่เที่ยงคืน58นาทีตรงนี้ครับที่เพิ่งหมดไปนะครับที่เพิ่งหมดไป ท่านลองดูครับเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่ อยู่ข้างล่างแบบนี้เป็นแอ่งกระทะแบบนี้เราทำกำไรขาเซลล์นะครับทีนี้เราไปวัดกันดูครับ พอเริ่มนะครับเห็นไหมครับเป็นแอ่งกระทะเริ่มขึ้นมาเป็นแอ่งกระทะนิดนึงตรงนี้นะครับนิดนึงตรงนี้เราก็ออกออเดอร์ณจุดนี้ครับออกออเดอร์ณราคาตรงนี้ แล้วเราก็ถือไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆแอ่งกระทะก็เริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆแบบนี้ครับ เมื่อเริ่มเจอ แท่ง buy สีเขียวเข้ามาแบบนี้ท่านจะปิดสมมุติท่านปิดอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห 1,700 จุดด้วยกัน แต่ถ้าเกิดท่านถือต่อไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่โน้มตัวลงมาเลยยังไม่โน้มตัวขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเริ่มมีแท่งเขียวตรงนี้เริ่มมีการโน้มตัวของแอ่งกระทะตรงนี้โน้มตัวขึ้นท่านก็ปิดตรงนี้ครับ ก็ได้ทั้งหมด 1,800 จุดด้วยกัน เห็นไหมครับ นี่คือ time frame 5 นาทีนะครับ time frame 5 นาที นะครับโอเคนะครับนี่คือการทำกำไรนะครับกับ Angel indy ของเรานะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะติดต่อเพื่อที่จะดูเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการติดตั้ง Angel indy ของเรานะครับ แค่ท่านสมัครนะครับแล้วก็เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ Orcaragold นะครับกับทางสถาบัน Wella Trader ของเรา และท่านนะครับ เปิดบัญชีใส่เงินฝาก 1,000 เหรียญขึ้นไปนะครับ 1,000 เหรียญขึ้นไปหรือ 1,000 เหรียญท่านก็สามารถที่จะติดตั้ง Angel indy ไว้ใช้งาน 6 เดือนเต็มนะครับ 6 เดือนเต็มด้วยกันสามารถทำกำไรได้ 6 เดือนเต็มด้วยกันถ้าหากท่านเห็นว่าสามารถทำกำไรได้จากการใช้เครื่องมือ Angel indy ของเรานะครับ Angel นะครับ Angel ไม่ใช่ Engine โทษทีนะครับออกเสียงผิด Angel indy ของเราก็คือ Indy นางฟ้าของเรานะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อผู้ที่ให้คลิป หรือวิดีโอนี้กับท่านได้หรือท่านเข้าไปกดในรายละเอียดนะครับลิงก์นะครับลิงก์ไลน์นะครับหรือติดต่อผมมานะครับหรือคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ตรงนี้มาก็ได้นะครับ ส่วนท่านไหนฟังแล้วนะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์ที่นี่นะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับหรือท่านไหนที่ติดตั้งอินดี้ก็สามารถเข้าไปดูในการติดตั้งของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ